เกษตรอินทรีย์ คือการทำการเกษตรด้วยกรรมวิธีทางธรรมชาติ โดยที่พื้นที่ที่ทำเกษตรนั้น ต้องไม่มีสารพิษ หรือสารเคมีตกค้าง และหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมีทั้งทางดินทางน้ำ และทางอากาศเพื่อความสมบูรณ์ทางชีวภาพในระบบนิเวศ และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ให้เป็นไปตามสมดุลของธรรมชาติให้มากที่สุด โดยไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์หรือสิ่งที่ได้มาจากการตัดต่อ พันธุกรรมและมุ่งเน้นการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีแผนการจัดการอย่างเป็นระบบในการผลิตภายใต้ มาตรฐานการผลิตเกษตรอินทรีย์ให้ได้ผลผลิตสูงอุดม ด้วยคุณค่าทางอาหารและปลอดสารพิษ ทั้งยังช่วยลดต่อ ต้นทุนการผลิตและสามารถประยุกต์ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ เพื่อคุณภาพชีวิต และสนับสนุนแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทำไมต้องเกษตรอินทรีย์ จากการใช้ทรัพยากรดินทำการเกษตร โดยไม่คำนึงถึงผลเสียของปุ๋ยเคมีสังเคราะห์ก่อให้เกิดความไม่สมดุลในแร่ธาตุและกายภาพของดินตามธรรมชาติ ทำให้สิ่งมีชีวิตต่อที่มีประโยชน์ที่อาศัยอยู่ในดินนั้นสูญหาย และไร้ประสิทธิภาพ ซึ่งการที่ธรรมชาติขาดสมดุลนี้ถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากต่อกระบวนการเจริญเติบโตทางธรรมชาติ แต่เมื่อเกิดความไม่สมดุลขึ้นแล้วจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างต่อเนื่อง องค์ผืนดินสูญเสียความสามารถในการดูดซับแร่ธาตุในดินทำให้ผลผลิตมีแร่ธาตุวิตามิน และพลังงานชีวิตต่ำ เป็นผลให้เกิดการขาดแคลนธาตุอาหารรองใน พืชเป็นสาเหตุที่ทำให้พืชผลผลิตอ่อนแอขาดภูมิต้านทานโรค และทำให้เกิดการคุกคามของแมลงศัตรูพืช และเชื้อโรคในพืช ซึ่งจะนำไปสู่การใช้สารเคมีฆ่าแมลง และเชื้อราเพิ่มขึ้นทำให้ดินเสื่อมคุณภาพในที่สุด และในดินที่เสื่อมคุณภาพนี้จะทำปฏิกิริยาเร่งการเจริญเติบโตของศัตรูพืช ให้เจริญเติบโตแข่งกับพืชเกษตร และนำไปสู่การใช้สารเคมีสังเคราะห์กำจัดแมลงและวัชพืช